วันนี้เราจะมาพูดเรื่องดวงสักนิดหนึ่ง นะฮะดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เริ่มต้นที่ปี ปีอะไรดี ปีม้าสิเจ้าของปีเนี่ยนะปีม้านะคะ ปีม้า รู้สึกว่าป้าเนี่ยป้าพี่เนี่ยก็ปีม้าสองสี่เก้าแปดมั้งนะปีม้าปีนี้ก็น่าจะอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะ ปีม้าทุกปีเนี่ย ปีนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าของปีเนาะอ่าเป็นปีที่ไทยสวยนั่งทับตัวเองนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เป็นปีที่ไม่ดีนะ เป็นปีที่วัดใจในหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่นกำลังจะตัดสินใจลงทุน ก็ต้องชั่งใจระหว่างเหตุผล นะกับไอ้ความอยากร่ำอยากรวยนะแต่เหตุผลมันจะต้องมากกว่าไงว่าเออเราดูซิว่า คุ้มค่าที่จะลงทุนไหมตรงไปเลยนะ คุ้มค่าที่จะลงทุนไหมประเมินแล้วมันมีโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียอ่ะโอเคก็ลงทุนไปนี่เคล็ดลับสำหรับคนที่เกิดปีม้านะคะกูอยากจะให้ไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อกวนอูหรือศาลเจ้าพ่อม้านะที่ เยาวราชตลาดเก่านะคะคนที่อยู่ในย่านนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะคะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่นะคะย่านเยาวราชศาลเจ้าพ่อกวนอูหรือศาลเจ้าพ่อม้านะข้างในก็ที่ว่าเจ้าพ่อม้าก็คือม้าเซ็กเทาที่เป็นบริวารของเจ้าพ่อกวนอูนี่แหละ ด้านในจะมีเขาเรียกว่าคอกม้าเขาทำจำลองขึ้นมาแต่ข้างในเป็นรูปปั้นม้านะก็สามารถไปไหว้แล้วจะมีเป็นผักผักให้ให้ม้าด้วยนะเออเป็นการแก้เคล็ดทำให้เหมือนกับพลังงานในปีของตัวเองเนี่ยเป็นปีที่มี energy ที่ดี คนเราเนี่ยถ้ามี energy ดีเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรบวกๆนะโอกาสใหม่ๆชีวิตดีๆผู้ใหญ่อุปถัมภ์วิ่งไปข้างหน้าม้าไม่ค่อยวิ่งถอยหลังหรอกมึงน้อยครั้งที่ม้าจะถอยหลังไม่ค่อยมีม้าส่วนใหญ่เนี่ยธรรมชาติของของม้าสัญชาตญาณมันจะต้องวิ่งไปข้างหน้านะคะปีม้าปีมะเมียนะคะจริงๆแล้วปีเนี้ยต้องคนอื่นก็จะบอกปีมะเมียไม่ดีแต่กูขอสวนทาง ทายสวนเลยปีมะเมียดี อืมแต่คนรอบข้างปีมะเมียเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ดูแลบริวารคนรอบข้างให้ดีนะคะคนปีมะเมียนะฮะ ก็ปีม้าปีนี้นะคะไม่ต้องห่วงอะไรนะขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่เยาวราชนะคะตลาดเก่านะฮะแล้วความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นของมึงและสีที่คนปีม้าเนี่ยควรจะมีเอาไว้ก็คือสีฟ้านะครับสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะใส่ไว้เลยสีเสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินแม้กระทั่งพรมเช็ดเท้านะฮะพรมเช็ดเท้าอ่าผ้าม่านอย่างเงี้ยเออให้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าสีฟ้าสีน้ำเงินเคล็ดลับเสริมดวงของคนที่เกิดปีม้าเนี่ยง่ายๆแค่นี้มึงไม่ต้องไปทำพิธีกรรมอะไรให้มันเปลืองตรงเปลืองตังอะไรไม่ต้องไปทำอะไรที่มันซับซ้อน ง่ายๆสั้นๆนะแค่นี้เองนะแล้วมึงก็จะได้ผลอย่างที่มึงต้องการนะคะอืมบางครั้งเนี่ยพื้นฐานดวงเราดีอยู่แล้วเราอย่าพยายามทำให้มันแย่ด้วยการไปทำอะไรมันซับซ้อนแบบอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดหนูก็เลยไปทำพิธีกรรมแบบแพงๆของแพงบางครั้งก็ไม่ได้ว่าจะเหมาะกับเราเสมอไปนะคะนะอะไรที่มันเหมาะสมกับเราไม่จะเป็นอาจจะต้องจ่ายแพงก็ได้จ่ายเล็กๆน้อยๆหรือแทบจะไม่ต้องจ่ายทำง่ายๆได้ผลจริง คือกูจะบอกมึงให้นะคะ ปีม้าปีนี้เป็นปีแห่งการก้าวไปข้างหน้า อะไรที่ร้ายๆอย่าคิดว่ามันจะหายไปมันยังคงอยู่นี่แหละ เพียงแต่ว่าเราจะสามารถแก้ไขมันได้ เพราะว่าเรามีบทเรียนจากปีที่ผ่านมาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องร้ายใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น แต่มันจะเป็นเรื่องร้ายเก่าๆที่มันค้างคาแล้วยังแก้ไม่เสร็จ อ่ะเราก็จะได้กลับมาแก้กันในปีนี้อ่ะอันนี้ก็ไกด์กันบอกแค่นี้ละกันนะคะ อืม เตรียมรับมือไว้ถ้าเราไม่ประมาทนะคะ ไปไหว้เจ้าพ่อม้าหรือเจ้าพ่อกวนอูที่เยาวราชนะคะ แล้วก็บูชาองค์เจ้าแม่กิมบ้อให้ดีละกัน องค์เจ้าแม่กิมบ้อเนี่ยก็จะช่วยพวกมึงให้รอดพ้นปลอดภัยไปได้ ปีม้าเนี่ยต้องก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ วันนี้กูมา guideline เรื่องดวงคนปีม้าให้เล็กๆน้อยๆ ถ้าจับใจความได้เอาไปแก้ไขฟังดูแล้วไปคิด แล้วมึงก็จะดีขึ้นธุรกิจสำหรับคนที่เกิดปีม้าเนี่ยทำได้ทุกเรื่อง เพราะจริงๆแล้วเป็นปีของตัวเอง ลงมือทำไปเลย ศึกษาหาความรู้มีที่ปรึกษามีอะไรแล้วเนี่ย ลงมือทำไปเลยนะคะฟังคนที่ควรฟัง เช่นว่าคนนั้นเป็นคนที่มีความรู้และหวังดีกับเรา อันเนี้ยควรฟัง นี้ปัญหาก็อยู่ที่ว่าใครล่ะที่มีความรู้และจริงใจกับเราหวังดีกับเรานี่ก็ต้องเลือกใช้เวลานิดนึงนะคะ